ก้อย รัชวิน อวดชัดๆโฉมหน้าลูกสาวตัวน้อยหลังขี้อายปิดมานาน 8 เดือน ครั้งแรกที่ยอมให้เห็นหน้า ก้อย รัชวิน อวดชัดๆโฉมหน้าลูกสาวตัวน้อยหลังขี้อายปิดมานาน 8 เดือน พร้อมยิงคำถามหนูหน้าเหมือนใครแฟนๆเห็นแล้วแห่คอนเฟิร์มยกใหญ่เหมือนพี่ชายมาก อยู่ในโมเมนต์นับถอยหลังรอที่จะได้เจอทายาทคนที่สองแล้วสำหรับนักแสดงสาว ก้อย รัชวินคงมาลัย ภรรยาของตูนบอดี้สแลมที่ตอนนี้กำลังอุ้มท้องลูกสาวได้ 8 เดือนแล้ว ซึ่งล่าสุดวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ก้อย รัชวิน ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปอวดผลอัลตราซาวด์ลูกน้อยในครรภ์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเล่าด้วยความตื่นเต้นปนสุขว่า ครั้งแรกที่ลูกสาวยอมให้เห็นหน้า หลังจากปกปิดมานาน 8 เดือนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกสาวเป็นเด็กขี้อาย เมื่อคืนแม่เริ่มมีอาการท้องแข็งจนนอนไม่หลับ ไม่รู้เป็นเพราะหนูโก่งตัวและดิ้นแรงในท้องแม่หรือเปล่า เช้านี้คุณหมอนัดมาตรวจน้ำตาลโค้งสุดท้ายของตั้งครรภ์หลังจากที่เทศรอบแรกแล้วไม่ผ่านจ้า แต่ท้องนี้แม่กินหวานเก่งจริงๆยอมรับเอาใจช่วยให้แม่และลูกสาวด้วยนะคะงือเครื่องหมายสี่เหลี่ยม35 วิกสเปรนยอง พร้อมกันนี้ภายในคลิปสาวก้อยก็ยังได้แปะข้อความคำถามเอาไว้อีกว่าหนูหน้าเหมือนใครนะ ซึ่งงานนี้เหล่าแฟนๆต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์บอกเป็นเสียงเดียวกันยกใหญ่เลยว่าเหมือนพี่ทะเลมาก